สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันกับช่องเขยบ้านเชียง Official มื้อนี้หนักครับผม ยิงกันภาคเหนือครับ ฟังเสียงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ยิงกันหนักครับผม ตอนนี้เขาก็เฮ็ดงานแล้วล่ะครับ กวาดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้หนักเติบครับมื้อนี้ครับ เห็นบ่พี่น้อง แสง นี่คือยิงยิงไปใส่เขาครับแม่ยิงใส่ซุ้มเลบานอนครับ โอ้ยิงรุนแรงครับผม นะครับ แสงปั๊บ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  นี่เขามาดูแลความเรียบร้อยแกครับ นี่เขา ดูแลเรียบร้อยแล้วครับ เบิ่งว่าแกตื่นบ่ตื่นครับ คอกสิแตกบ่แตกพี่น้องมื้ออื่นเช้ามาเบิ่งกันเด้อ ว่าคอกสิแตกบ่ มื้อนี้ครับดูเดือดกว่าซุมื้อครับเพราะว่าเป็นวันพฤหัส มื้อนี้วันศุกร์ครับผม ต้ม กันเสียง นะครับ โอ้มื้อนี้หนักครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวเบิ่งแกตกใจบ่ คอกแตก แตกบ่แตกครับมื้ออื่นเช้าทะรุ่นกันพี่น้อง นี่แอดมินก็สิเตรียม ของเตรียมพาสปอร์ตเตรียมหยังครับเพื่อเหตุฉุกเฉินครับ เพื่อที่ ได้ลงบังเกอร์ครับ นี่ครับภาคเหนือครับติดเขตเลบานอนครับผม คลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดแชร์ไปหลายๆนะครับ ให้คน อยู่หมู่ภาคเหนือ เตรียมความพร้อมระมัดระวังครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเขยบ้านเชียงเนี่ยครับ มื้อนี้หนักหนาครับผม เสียงปั๊บปั๊บมา แม่นรถครับ ครับผม โอ้โห เปิดน้ำเปิดในให้ตัวผู้ จะได้พักผ่อนครับ ดูสถานการณ์ กันเสียงพระเนี่ย แม่นรถพี่น้อง บ่แม่นเสียงฟ้าผ่าเด้ครับบ่แม่นเสียงฟ้าฮ้องเด้ครับ เสียงปืนใหญ่เด้ครับนี่ เสียงรถถังครับผม สังเกตเบิ่งดีๆครับมันสิพับ นี่คือเฮายิงเขาครับเขาบ่ได้ยิงเขามาเด้ เฮายิงออกไปครับ ไฟที่ออกจากปากกระบืนกระบอกรถถังครับ มื้อนี้หนัก นี่คือเขตภาคเหนือติดชายแดน เลบานอนครับผม ฝากพี่น้องกดติดตาม ให้แหน่เด้อครับ สิถ่ายสถานการณ์จั่งซี้ให้เบิ่งต่อไปครับ สิรายงานสถานการณ์ให้พี่น้อง รู้พี่น้องเห็น มื้อนี้เป็นมื้อที่ยิงกันหนัก ตราบตั้งแต่เกิดสงครามตั้งแต่วันที่เจ็ดเดือนที่แล้วมาครับ มื้อนี้ยิงหนักเลยครับ เฮายิงใส่ของไอ้ซุมเฮซบอลเลาะห์ครับ ของเลบานอนครับผม เฮายิงเทิงภูเขานี่ครับ ครับ แสงปั๊บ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 นี่ นี่คือออกจากปากกระบอกรถถัง มันอาจสิบังภูเขาหน่วยนี้ ตอนกลางคืนตอนนี้มันอาจจะบ่เห็นครับ ตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่งครับผม คลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยบ้านเชียง Official แหน่เด้อครับ ที่แนะนำสิ่งดีๆเสนอให้พี่น้องได้ฟังได้เบิ่งต่อไปครับผมคลิปนี้
ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ